ฝนตกก็จะไปดีทุกคนเนาะนี่คือลมาออกควายดูทางหลังคือควายของพวกเราเนาะน้ำมูครบอีกตัวนึงฝนอยู่ฝนตกฝนตกโอ้ฝนฝอยเนาะพุ่นทำพุ่นแห้งฝนฝนไปแห้งทำพุ่นเนาะ เอามือนี้สิมาเอางูไข่จำพวกนี้กลับไปอย่บบอนมอ,มอมอนี้เมื่อกี้เขาล้อมหัวเขาจะเอาเขาไปหัวเนะาะมากับายแเราเอ่ยไายเอาลูกยี่อะไรนี้ nhân là tụi mẹ tụ mẹ sau hết Tụi kê kê hết bố ามยาใหญ่มงคือตอนนี้เขาออมาสอสตุกข่ายเนาะเพราะว่า ยังบุครบตัวหนึ่งเนาะตัวแม่ฮั้นตัวแม่แก่แก่ที่สุดนะนะบเจ้า,าอายุย่สายละเดี๋ยวนี้เขามาซอกเนี่ยนี่เนาะน้ะนองของเขายัางบโบ,บเห็นอยู่เนาะยังบุครบแต่ตัวเดียวฮั้นโอ้โหความลำบากขนาดนี้กินมาจะประมาณนี้ฝนได้โอ้คีเปียกนยหนึงเนาะนี่จะกบรรยากาศก็กดีด เออไปทางได้ละบุห็นเอ,ออเออบุห็นอยู่เนาะเน่ฮู่เนี่ฝนอยู่ท่ำฟนเลยเดี๋ยวนี้ตาฝนอยู่างานลงุอีกรบ้างเนาะ พอเจออยู่ทางใต้ก็เลยว่าเขอต้องไปหามาันเออตอนนีเ้เอ้ยพายกับเอ้ยพยกับไอบอกว่าอยู่อยู่เทินอ้อมมาแล้วก็สั่นตัวเมื่อกี้โบเห็นท่านเขาจริงยังขึ้นเหมือเนาะจริงยังขึ้นเหมือโอ้ยสุดเมื่อยเลยเนาะโคตรเมื่อยเลย น่โฝนสาวแดยแล้วก็แดดกำลังจะออกอ,อยู่ทางหลังพุ่นบรรยากาศบดีเนาะสวยงามเลยวิวสวยงามไปทางใต้ก่อนอื้อคือ โอ้โหน่ากว่บันทึ๊บเนาะไปแนะไรนชิมหมาแนวได้กับบุ๊คอือนี่นี่อินนี่มีใครได้เคยเที่ยวแบบนี้กูคอมเมนต์มาเนาะผู้ใดเคยอยู่ป่าเคยไปป่าจังซีนะมาเป็นเพื่อนนำเขาเด้อ เอามาซอเห็นแล้วตูเม okay. right. right ื right ่อก yeah. nah ี้เอาวะโอโคตัวหนึ่งฮะเอามัดเราจุ่มไปเลยเนาะนี่เขาจุ่มไปเลยเนาะโอ้โหผมจะคิดตบมัดนีะท่านล่างนี่ตุ๊กไว้ท่านเหว่เหว่มา คุณล้มเกือบถล่มเลยอืมนี่คือน้ำหวย ตัวใครมารวมตัวกันแล้วแต่ยังบปทางฟอกเถื่อนะก็จะไปสอกอีกโธ่งอบางงี้อะสุบะจุ้เยออกแผลช่วยอะพัชจะช่วยมั่วนีกะทั้งหล้ยนีช่วยเนาะ เขาจะไปซอกอีกไงจะควรไอ้ชุดอมชื่อเด็กอกูดียากูได้อ่ะผมก็คิดว่ากูดียานีสิ

老接聊天了，这就还其打滴啊！你莫去搞得意哦，别<娘>，滴这么样弄，这牛猪猪打嘛不容易。